ขอแสดงความยินดีกับน้องนะฮะน้องเป็นเด็กที่แบบว่าขยันนะฮะแล้วก็มุ่งมั่นหามากมีทั้งยูดายนะฮะมีทั้ง CGG นะฮะแล้วก็บรรดาเพื่อนๆนะฮะมากันเยอะมาก
อันนี้เป็นปี
ประมาณ
สิบสองครับ
ปีหนึ่งสองแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ฮะ
เริ่มต้นราคาณตอนนี้นะครับถ้าเกิดรถใหม่ก็เริ่มต้นที่
ครับผม
สี่สิบ ล้าน เริ่มต้นที่ สี่สิบ ล้าน
สี่สิบล้านท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้พี่บอยก็ต้องบอกเลยว่ามาเซอร์ไพรส์หรือว่าเขาเซอร์ไพรส์เราก็ไม่รู้นะฮะเรามายินดีกับน้องการินนะฮะซึ่งน้องการินถอย Aventador เออ
Invincible.
happy มากนะฮะเด็กอายุแค่ ยี่สิบห้า นะฮะสามารถสร้างรายได้แล้วก็มาซื้อรถแพงๆราคาขนาดนี้ได้นะฮะเดี๋ยวไปพบกับพี่การินกันหน่อยนะฮะว่าแล้วเรามีของเซอร์ไพรส์นะฮะนี่มาจาก เออมาจากอเมริกาเลยนะใบนี้เนี่ยอยู่ สี่พัน กว่าบาทนะ วันนี้พี่บอยมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องการินนะฮะเดี๋ยวพบกับน้องการินกันเลยโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ฮะโอ้โหแบบ happy มากดูน่ารักนี่พี่บอยมีของขวัญมาให้ด้วยนี่โอ้โหใส่เสื้อสีขาวแบบนี่นะฮะพี่บอยซื้อมานะฮะสี่พันกว่าบาทเออ
เอาตอนแรกบอกหมื่นพี่
เอามือเอามือเอาอันนี้อันนี้ช่องพี่บอยอันนี้ช่องพี่บอยว่าไปนะฮะขอแสดงความยินดีกับน้องนะฮะน้องเป็นเด็กที่แบบว่าขยันนะฮะแล้วก็มุ่งมั่นหามากอายุตอนนี้เท่าไหร่ละ ยี่สิบสามนะฮะโอ้โหยี่สิบสามนะผู้ชมเมื่อกี้ที่ว่ายี่สิบห้านะฮะโอ้โหแบบตั้งใจมาก
หน้าผมไปอะไรใช่ไหม
หน้าผมไปคือแบบทำงานแบบนอนไม่ตรงเวลาอะไรประมาณนี้สุดยอดจริงๆโอเคงั้นเดี๋ยวพี่บอยเนี่ยมาแสดงความยินดีกับหนูแล้วก็เดี๋ยวขอรีวิวรถหนูหน่อยนะ
ได้พี่เต็มที่เลย
ราคาราคาเท่าไหร่ตอนนี้
เอายี่สิบล้านครับ
ซื้อมา ยี่สิบล้านนะผู้ชมเจ็ดโตเจ็ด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 โตต้องบอกกับผู้ชมว่าสุดยอดจริงๆงั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวกับเจ้ากาไอ Aventador เอาไว้จะเป็นคาราโดกูอยู่เรื่องคาราโดอยู่นี่เออวันนี้เอามาขับคาราโดมาแสดงความยินดีกับน้องการินนะฮะงั้นเดี๋ยวเราให้น้องเข้าพักเบรกคุยกับเพื่อนๆก่อนวันนี้มีทั้งยูดายนะฮะมีทั้ง CGG นะฮะแล้วก็บรรดาเพื่อนๆนะฮะมากันเยอะมากมาแสดงความยินดีกับน้องเห็นบอกว่าคืนนี้จะไปแซดเลยใช่ไหมไปลองรถลองรถ
วันนี้ จะไปพัทเออจะไปพัทยารวมตัวยูทูบเบอร์ไปกันพี่
จริงป่ะ
ใช่ไปหลายช่องเลย
หลายช่องเลยงั้นเดี๋ยวพี่บอยขอนอยเดโวไปคนได้ไหม
ได้ครับพี่
ได้นะงั้นคืนนี้เดี๋ยวโทรไปหาน้องนอยเดโวแต่น้องเดโวเขาบอกว่าทำไมไม่ชวนเขาเลยยูดายเขาน้อยใจเป็นเพราะเขาขาพิการใช่ไหม
ได้ ได้พี่
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้เจอกันงั้น
ได้พี่รีวิวเต็มที่เลยครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอขออนุญาตน้องการินนะแล้วก็ให้น้องการินเขาไปพักกับเพื่อนๆก่อน
อ่ะกุญแจพี่กุญแจ
อ่ะโอเคโอเคมาของกุญแจไอ้ยะโอ้ย ของจริงแล้วครับผู้ชมนี่มันไม่ใช่นิจะไม่ใช่นิสสันมาร์ชเหมือนพี่เต๋าเลยนี่มันกุญแจนิสสันมาร์ชนี่
รถแปลง
รถแปลงรถแปลงเราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญในการดูรถยนต์ดีกว่าแล้วก็รถคันนี้ปีอะไรนะฮะแล้วก็ราคาเท่าไหร่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ฮะผู้เชี่ยวชาญเรื่องซุปเปอร์คาร์จริงๆ
ครับผม
พี่ชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อเหมยครับอยู่ที่วิสออโต้เซลครับ
อ๋อพี่วิทย์ออโต้เซลนะพี่เหมยนะฮะพี่เหมยเนี่ยผมถามก่อนไอ้กาลาโดหรือว่าอเวทาดอร์เนี่ยผมถามเรียนรู้ก่อนนะ
ครับ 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 ครับ
รู้สึกว่าเวลาเราขับออโต้เนี่ยออโต้เนี่ยเรากับมือเนี่ยอันไหนมันกินคลัตช์กว่ากันฮะ
ถ้าเกิดเราต้องการสมรรถนะเนี่ยเราเราใช้ใช้เป็น
อ่า
manual
manual
ถ้าเกิด manual เนี่ยมันก็จับลากรอบลากรอบได้สูงขึ้น
อ่ารอบสูงขึ้นแค่นั้นเองแต่เรื่องที่บอกว่ามันมีการกินคลัตช์ตัวนี้ไม่มีละ
ครับ ครับ ไม่มีไม่มีตัวนี้แก้ไขมาแล้วใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีไม่เหมือนตัวแรกๆอ่าโอเคนะฮะอันนี้คืออันนี้ผมถามเองเพราะว่าผมอยากรู้เดี๋ยวเรามาถามเอาเวทาดอร์คันนี้กันดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
คันนี้ก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวโฉมหน้าของมันตัวเนี้ยเป็นโฉมหน้าปีอะไรพี่ประมาณ
ครับ อันนี้เป็นปีหนึ่งสองครับ
ปีหนึ่งสองนะฮะ
ใช่ครับ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ฮะ
เริ่มต้นราคานะตอนนี้นะครับถ้าเกิดรถใหม่ก็เริ่มต้นที่สี่สิบล้านเริ่มต้นที่สี่สิบล้าน
ครับผม สี่สิบล้านคุณผู้ชมสุดยอดนะฮะ
ครับ แต่นี้น้องกลินก็มาซื้อเป็นยูส
ซื้อเป็นชุด
สภาพใหม่ครับ
สภาพใหม่แต่จริงสวยมากนะท่านผู้ชม
ครับ ใช่ครับ
คือแบบรถกริบมากเลยเดี๋ยวเรามาดูก่อนฮะหน้าตัวตัวสองพันสิบสองเนี่ยกับกับปัจจุบันเนี่ยต่างกันเยอะไหมพี่
ครับ ก็จะมีตัวปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเป็น
ครับ
minor change ก็เปลี่ยนกันชนเปลี่ยน
อ่า
interior ภายในภายนอกเปลี่ยนลายล้อบ้างแต่คงละเอกลักษณ์ของ แอล พี เจ็ดร้อยไว้เหมือนเดิม
อ๋อนะฮะก็คือมันไม่ได้เปลี่ยนเยอะเลย
ครับ ไม่เยอะแต่หน้าตาก็ดูรู้ว่าเป็นเป็นตัวรุ่นใหญ่ของ Aventador
อ๋อแล้วไฟหน้าเนี่ยเหมือนกันอยู่ป่ะฮะ
ครับ ต่างกันครับต่างต่างกันนิดหน่อยใช่ครับใหญ่ขึ้น
ต่างกันมันจะใหญ่กันนิดนึงนะ อ่าเดี๋ยวผมมีภาพให้ดูนะอ่าประมาณนี้แล้วก็ส่วนกันชนหน้าก็จะอีกแบบนึง
ครับ ใช่อีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นดีไซน์ของปีปีสองพันสิบสอง
ก็คือ อ่ามันด้านด้านถ้าเป็นตัวปีสิบเก้า
ครับ
ยี่สิบก็อีกด้านด้านนี้
ใช่ครับ
อ่าผมมีรูปให้ดู
ใช่ครับ
แล้วก็ประมาณนี้นะ
ครับ
ช่วงนี้แบบ service การ service หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาถามทีนะอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูด้านข้างก่อนนะด้านข้างของตัวล้อแม็กนี่ก็ยังเป็นตัว
ได้ได้ยินดีครับ
อ่าล้อสิบเก้าป่ะฮะ
อ่าใช่ครับอันนี้เป็นล้อขอบสิบเก้าครับยางสองห้าห้าสามห้า สิบเก้าครับอันนี้เป็นลายติดรถ
อืม ตัวนี้เนี่ยทางพี่เนี่ยคือยังไปปุ๊บไม่ไม่ต้องเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนครับอันนี้เป็นตัวล้อล้อแม็กติดรถ
คือ
standard เลยครับ
อ่าล้อเปลี่ยนตอนตั้งแต่แล้วก็ตัวยางนี่ยังเหมือนใหม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเป็นยางใช้เป็น Pirelli Zero ครับ
ตัวนี้ Pirelli ผมอยากรู้ว่าทำไมทุกคนต้องใช้ Pirelli อะรถซุปเปอร์คาร์
เพราะว่ามันมันออกแบบมาสำหรับรถซุปเปอร์คาร์ tread wear เนี่ย
แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเหรอ
ใช่ครับมันขับแล้วทำทำความเร็วได้
อ๋อ เออเออ เออเออ
ให้ความมั่นใจให้เกาะถนนมากกว่า
จริงๆนะใครผมเคยถามนะว่าผมเอาล้อรถลัมโบผมอะไปเปลี่ยนยางยี่ห้ออื่นนะผมว่ามันสั่นนะมันเหมือนมันคนละทั้งๆที่ว่าความยาวความกว้างเหมือนกัน
มัน ครับมัน แต่ละรุ่นมันออกแบบมาให้ลักษณะใช้งานแต่ละรุ่นให้ต่างกันอันนี้ซุปเปอร์คาร์ก็ต้องใช้เป็นรุ่นของเขาที่ออกแบบโดยเฉพาะ
ใช้งาน อ๋อ เออเออ อ่า อ๋อนี่เก็บความรู้เลยนะเพราะไม่ใช่ว่าอยู่ไปเปลี่ยนมั่วซั่วเลยนะไม่ได้นะ
ไม่ใช่ครับมันจะมี tread wear ลักษณะ
เออ
การวิ่งเท่าไหร่ต้องใช้ยางรุ่นไหนมันจะมีออกแบบแต่ละแต่ละรุ่นให้โดยเฉพาะครับ
ครับ ครับ โอ้โหนี่ผู้ชมแค่นี้ก็รู้แล้วนะว่าการเปลี่ยนยางนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนกันง่ายๆนะแล้วก็ไปใช้แบบมั่วซั่วเนี่ยเวลาขับเร็วเนี่ยมีความอันตรายเยอะเพราะว่าเขา
ใช่ครับต้องเลือกเลือกให้เหมาะเหมาะกับรถเหมาะสมครับ
ให้เหมาะกับตัวรถนะฮะโอเคนะแค่แม็กยางนี่ก็สุดยอดแล้วนะฮะ
ครับ
เออพี่แล้วเอาไอ Aventador เนี่ยประตูเขาเปิดเปิดยังไงพี่เปิดให้ผมดูหน่อยฮะ
ประตูก็จะมีมีกดรีโมทนะครับจะมีตัวเปิดด้านในนะครับ
อ่ะ อ่ะ เนี่ยอ่ะ อ๋อเปิดด้านในอย่างนี้นะเย
ครับจะเป็นปีกนก็
นะผู้ชม
ครับ
นี่แค่ประตูก็กินขาดแล้วครับผม
<laughs>
นะฮะโอเคแล้ว interior ด้านในอะฮะ
ภายในตัวนี้เบาะก็จะเป็นเบาะเบาะหนัง Alcantara นะครับ
Alcantara นะฮะ
ฮะบางคันครับ
ตัวนี้ตัวนี้อยู่ที่ option ไหมพี่
ใช่บางท่านลูกค้าบางท่านเลือกเป็น Alcantara บางท่านเลือกเป็นหนัง
ครับ
หนังก็จะมี two-tone มีสลับเป็นด้ายด้ายสีต่างๆกันที่เราเลือกได้
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นแนวโทนเขียวดำ
ใช่ครับลูกค้าเลือกเป็นแบบนี้มาครับ
อ๋อ ไหนๆก็ถามแล้วนะเราไปถามภายในดีกว่าอ่ะพี่เชิญพี่เชิญเราไปดู
ได้ครับ
interior ด้านในกันดีกว่า
ได้ครับ
เอากดแค่ไฟพอ เอ๊ะ
พอดีรถคันนี้ได้ทำการปรับปรับแต่งเปลี่ยนท่อมาแล้วเป็นของ Akrapovic
Akrapovic ด้วย
ใช่ครับมันก็เลยจะมีเสียงเร้าใจนิดนึง
โอ้ โอเคปิดเดี๋ยวว่า
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้อ่ะฟังเดี๋ยวเราคุยไม่รู้เรื่องนะ
ครับ
ให้ดูน่าจะตอนดิจิตอลด้วย
ครับ
อ่าโอเคปิดแล้ว เอางี้ว่าหน้าปัดของตัวนี้ก็เป็นดิจิตอลแล้วใช่ไหมฮะ
ดิจิตอลครับก็สามารถดูมีเรื่องโบสต่างๆให้ดู แสดงหน้าจอได้ครับ
ครับแล้วพวกนี้ปุ่มแบบต่างๆพวกนี้คืออะไรครับพี่
ก็จะมีปุ่มกระจกมองข้างครับปุ่ม Parktronic เซนเซอร์ถอยจอด
อ่า
ปุ่มไฟฉุกเฉินเวลาจอด hazard
อ่า
มีลิฟต์หน้ายกเวลาเจอเนิน
เวลาขึ้นลง
ครับเวลาเจอเนินก็เราจะยกลิฟต์หน้าให้ล้อหน้ายกขึ้น
อ่า ครับ
ทำการผ่านผ่านเนินไปได้ครับ
ก็คือผมพูดง่ายๆว่าคือการขับแล้วเราสามารถกดได้เลยไม่ต้องจอดแล้วกด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ซ้ายขวาก็เป็นกระจก
ใช่ครับ
แล้วพวกนี้ก็คือตามอ่าอะไรนะอันนี้คือ
ก็จะเป็นระบบแอร์ครับ control แอร์ระบบแอร์ auto เลือก manual หรือ auto ได้ครับปรับทิศทางช่องแอร์ครับมี เอ ซีปรับอุณหภูมิ
อืม โอ้โห
เบาะก็จะมีปรับปรับ heater seat
อ่า
ครับ
เดี๋ยวดูท่านผู้ชมสุดยอดมากนะฮะอันนี้โอ้โหปุ่มอะไรวะเฮีย
ก็จะมีเปิด
เดี๋ยว
เปิดเปิดวิทยุครับ
อ่ะเดี๋ยวสายไฟให้พี่ด้วยนะ
เลือกเลือกฮะเลือกเลือกวิทยุได้
อ่า
media ใส่ ยู เอส บี ครับ
อ่าอันนี้โหมดนี่คืออะไรฮะ
Radio ครับเป็นโหมดวิทยุ
อ่านี่ก็คือ
แล้ว media ครับสามารถเลือกได้เป็นการ์ดหรือเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ครับ
อันเนี้ยไม่แน่ใจ
เดี๋ยวอันนี้มันจะไม่แน่ใจมาเอาเนี่ยครับ
มันเยอะมันเยอะอ่าโอเคไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็น control พวกอ่าลาพวกซีดีพวกอะไรเงี้ยพวกเพลงนะ
ครับ ครับ ใช่ครับเลือกชิปเปลี่ยนช่อง
แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่
ฝั่งนี้ก็จะเป็น Navi ครับ
ครับ
intro รายละเอียดหน้าจอ
ครับโอ้นี่สวยนะสวยขึ้นมาก
ครับ อันนี้เป็นโหมดโหมด car ก็คือแสดงการทำงานของโหมดรถตอนนี้อยู่
นี่เป็นโหมดเดวี่นะโอเค
ครับอันนี้ก็จะ set up หน้าจอว่าจะเป็นโหมดไหนครับ
ครับ อ๋อเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นปุ่ม control กลางเลือก
ตัวนี้เนี่ยผมถามพี่หน่อยว่าไอตัวคอนโซลบางคนก็เป็น
ครับ
Alcantara แล้วรุ่นเนี้ยถ้า
ใช่
รุ่นเนี้ยคือเป็น Alcantara หรือหนังครับ
เลือก option นี่จะเป็นเป็นหนังแล้วก็หนังหนังใช่ครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นผ้า
เป็นหนังด้าน อืม
Alcantara
ครับ
แต่เย็บเป็นด้ายเหลืองให้ตัดกับตัวเบาะที่เป็นสีเขียวครับ
อืมอันนี้เป็นด้ายเขียวด้ายเขียว
ด้ายเขียวด้ายเขียวครับ
อ่าด้ายเขียวนะแล้วก็ปกติมันก็มี
ครับ
Alcantara ด้วยใช่ไหม
มี Alcantara ครับเป็น option ให้ลูกค้าเลือก
อืม
พวงมาลัยก็มีครับเป็นหนังเป็น
ครับ
Alcantara
อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าอยู่ในโหมดประมาณ option ประมาณกลางๆไม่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 สูงมากไม่เรียกเยอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีมี
อ๋อ
option มาครับ
อ๋อก็ยังมี option มาพวกนี้เนี่ยเวลาเราสั่งมาจากอ่าจากจากโรงงานเนี่ยเราสามารถสั่งได้ตลอดเลยว่าเราต้องการอะไรประมาณนี้
ได้ครับ ถ้าเกิดเราเราเลือกเราเลือกสติ๊กเลือกเลือกได้ครับ
โอเคมาประมาณนี้นะภายในก็อยู่เป็นเสร็จนี้อันนี้ก็คือปุ่มสตาร์ทนะผู้ชม
ครับ ใช่ครับ start stop
สตาร์ทเวลา stop นะแล้วก็อันนี้ก็คือ
ครับ เบรกมือครับเบรกมือไฟฟ้าครับ
plug in อ่า plug in อาร์ เอ็ม เนี่ยพี่
อันนี้จะเป็นเกียร์ครับ
อ๋อเป็นเกียร์
ครับเกียร์ถอยหลังเกียร์
แล้วถึง
manual
อ๋อเกียร์ถอยหลังกดปุ่มนี้เออผมลืมลืมลืมถามว่า
ใช่มันมันแต่ละรุ่นมันอยู่คนละที่กัน
เออใช่ใช่ก็ภายในก็จะประมาณนี้นะประตูประตูมาเดี๋ยวเราไป detail ด้านอ่าด้านหลังกันต่อดีกว่าป่ะโอเคเดี๋ยวเราไปถามเรื่องล้อหลังก่อนนะล้อหลังหลังก่อนล้อหลังนี่ก็จะเป็นยี่สิบป่ะฮะ
ครับ ครับครับ ยี่สิบครับหน้าสิบเก้าหลังหลังยี่สิบ
เพราะว่าทำไม เออทำไมทำทำเขาบอกว่าเป็นล้อที่ ทำไม่เหมือนกันเลยนะ
อ่าเป็นดีไซน์ครับออกแบบมาให้มัน
ให้มันเพียว
เกาะถนนอ่าครับ
อ่าแล้วก็ล้อหน้าเล็กลงล้อหลังใหญ่
ใช่ครับล้อหลังใหญ่ขึ้นแต่ตัวนี้ใช้ยางเป็นเบอร์สามสามห้าสามสิบยี่สิบ
โอ้อย่างหนาเลยเนาะ โอ้อยากหนามากนะผู้ชมเพราะว่าถึงก็ดีนะมันกันพวกอ่าพวกหินพวกอะไรด้วยแล้วก็พวกอะไรนะพวกแบบเพิ่มการสะเทือนได้ดีนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วส่วนเบรกเนี่ยเป็นเบรกของเซรามิกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเบรกเซรามิกติดรถมาครับ
อ๋อเซรามิกติดรถมาเลยฮะ
ครับเพื่อรองรับแรงม้าที่แรงม้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยแรงม้า
ร้อยแรงม้า
ใช่ครับรหัสนี้ แอล พี เจ็ดร้อยแรงม้า
แอลพี เจ็ดสิบขีดสี่
ก็จะเจ็ดร้อยฮะ
อ่ามันก็คือคือรุ่นของมัน
เจ็ดร้อย ใช่ครับ
โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูช่วงหลังกันหน่อยฮะนี่นะฮะโอ้โห
ครับ
ตัวนี้เนี่ยได้ปรับแต่งอะไรบ้างเฮีย
ก็มีเปลี่ยนโช้คครับโช้คและสปริงของ เค ดับเบิลยู ครับเพิ่มเติมไปเพื่อเพื่ออยากให้มันขับรองรับสมรรถนะของคันนี้เพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ อ๋อนะฮะแล้วก็ส่วนไอ้ Kevlar คาร์บอนนี่ก็เสริมเสริมเพิ่มเติมอยู่แล้วไม่มีแล้วฮะ
มีอยู่แล้วครับตัวนี้เป็นเครื่อง
อืม
วี สิบสอง เจ็ดร้อยแรงม้า
วี สิบสอง เจ็ดร้อยแรงม้าโอ้โหกินน้ำมันไม่เฮียอยู่ประมาณประมาณสักห้าหกโลลิตรได้ไหม
ครับ น่าประมาณ สามสี่
ประมาณ
โลลิตรได้ครับ
สามสี่โลลิตรเลยนะ
ถ้าเราเหยียบเหยียบหน่อยครับครับ
เหยียบๆนะถ้าขับธรรมดาก็ไม่ได้กินเท่าไหร่
ใช่ครับ
โอเคนะฮะก็ประมาณนี้แล้วก็ส่วนต่างๆก็เป็นเรื่องของอันนี้ตัวนี้ที่บอกว่าเฮียเอาเอาตัว ท่ออะไรมาใส่ให้นะ
ท่อเป็นของ Akrapovic ครับ
Akrapovic ด้วยโอ้
ใช่ครับ
ลาดินี่กับ Akrapovic เนี่ยมันต่างกันยังไงฮะ
ก็อยู่ที่โทนเสียง
ครับ
แล้วก็แบรนด์แต่ละแบรนด์ก็จะมีเสียงแตกต่างกัน
แตกต่างกันไปแต่
ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าชอบ
อ๋อนะฮะตัวนี้น่าจะกดอยู่แรงพื้นนี่จะเจ็ดร้อยกว่าแล้วนะเพราะว่ามันมีท่อมาด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเจ็ดร้อยกว่า
แล้วก็มีท่อมีอะไรอยู่นะ
ใช่ครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะจากทางพี่พี่อะไรนะ
ครับ ชื่อเหมยครับ
พี่เหมยนะของพี่เหมยนี่แบบชื่อเหมือนผู้หญิงมากเลยพี่เหมย
ครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะด้านท้ายของเจ้าตัว
<laughs> ครับ อเวนทาดอร์
Aventador นะฮะคือมันยังแตกต่างกับตัวเดิมขนาดไหนครับพี่
ก็ดีไซน์นะครับตัวก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาไฟท้ายกันชนท้ายเนี่ยครับ
ครับ ครับตัวนี้ตัวนี้คือเดิมๆอยู่ป่ะ
เดิมๆจากโรงงานครับ
ตัวนี้ยังเป็นเดิมๆจากโรงงานนะฮะอ๋อแล้วแล้วถ้าเป็นแบบถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยมันมันมันห่างกับตัวเดิมเยอะขนาดไหนไม่รู้จำไม่ได้
ใช่ครับ มันดีไซน์มันมันดีไซน์มันก็จะแตกต่างกันครับตามปีครับใช่ครับครับ
อ๋อแตกต่างกันแบบแบบสิ้นเชิงนะเพราะว่ามันเป็นตัวปีใหม่มานะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคไม่มีเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูอ่าก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นตัว
ครับ
สองพันสิบสองนี่ฮะโลโก้เป็น Akrapovic นะ
ใช่ครับเป็นท่อที่ปรับเปลี่ยนครับ
นะฮะโอเค อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาถามกับพี่เหมยก่อนว่าคันนี้เนี่ยอ่าคือรถปีเก่าเนี่ยเราการดูแลรักษาหลักๆคือเรื่องอะไรบ้างครับพี่
ได้ ก็อย่างแรกนะครับก็รถพวกนี้จะเป็นรถซุปเปอร์คาร์ก็จะมีที่จอดดีอยู่แล้วจอดในร่มติดจอดท้องแอร์ก็จะทำให้ยืดอายุการใช้งาน
ครับ อ่าครับ อ๋อถ้าจอดห้องแอร์ยิ่งดีเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเพิ่งรู้เลยเนี่ยคือมันอาทิตย์หนึ่งต้อง
ก็จะมีก็มีสตาร์ทบ้างแต่บางท่านไม่มีเวลาสตาร์ทเราก็อาจจะใช้เป็นตัวแบตเตอรี่ที่เลี้ยงไฟสำรองได้ครับ
อ่า ก็คือมีอ่าเขาเรียก wastegate หรืออะไรสักอย่างนะ
อ่าเป็นตัว รักษาเป็นแบตเตอรี่ที่เลี้ยงเลี้ยงไฟสำรองครับ
อ่า ไม่รู้เขาเรียก wastegate หรืออะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจเพราะว่ามันมีทุกรุ่น
ครับ มีหลายยี่ห้อมีหลายแบรนด์ตอนนี้ครับ
มีหลายยี่ห้อมากเออตอนนี้ฮะแล้วก็หลักๆก็คือถ้าสมมุติว่าเดือนหนึ่งสตาร์ททีหนึ่งไม่ดีใช่ไหม
ก็สักอาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับสองอาทิตย์ครั้งก็ได้
อาทิตย์ละครั้งเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อน้ำมันมันบูดนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องนี้มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็เรื่องน้ำมันก็สำคัญ
นะเออ
รถซุปเปอร์คาร์แรงม้าเยอะๆเครื่องวี
ครับ
เครื่องใหญ่ๆ
อ่า
ก็แนะนำก็เติมเป็นน้ำมัน
เบนซินเก้าห้า
เบนซินเก้าห้า
เท่านั้น
ใช่ครับ
ห้ามเติมแก๊สโซฮอล์เลย
ครับอีกแบรนด์หนึ่งที่แนะนำก็เป็น Shell V Power อันนี้ไม่ได้โฆษณาเขาแต่คือมันมันมัน
อ่า มันน่าจะลื่นหน่อย
มันก็ ใช่ครับ
อ๋อก็อยากบอกอยากบอกผู้ชมว่าถ้าขับซุปเปอร์คาร์เนี่ยเราเรื่องรายละเอียดก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งต้องสตาร์ทรถออกไปขับบ้างอย่าจอดเพราะว่าจอดมากๆก็บอกมีการโช้คตายนะ
ครับ ครับใช่ครับ ใช่ใช่จอดมากๆตัวยาง
พวกไอซีต่างๆ
ไม่ได้ไม่ใช่โช้คใช่ครับมันไม่ได้เคลื่อนตัวครับ
เออมันจะแข็งตัว อ๋อ นี่ฮะเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะก็เหมือนกับว่าบางคนที่บอกว่ารถแม่งคือเวลาไม่ได้คือเขาบอกว่ารถพวกเนี้ยมันจะเสียง่ายเนื่องจากจอดมากกว่าใช้
ใช่ครับ
หลักๆแค่นั้นเองแต่
ครับ แนะนำก็มีใช้วิ่งบ้าง
อ่าสักอาทิตย์ละครั้ง
สตาร์ทบ้างใช่ครับ
อาทิตย์ละครั้งออกไปกินข้าวออกไปกินเอาไปอะไรเงี้ยนะครอบครัวหรือว่าส่วนตัวอะไรเงี้ยแนะนำตรงนี้นะฮะโอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่เหมยนะ
ใช่ครับ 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 ครับขอบคุณครับยินดีครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามทางโชว์รูมชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อวิสออโต้เซอร์วิสครับ
ชีวิตออโต้เซอร์วิสนะฮะก็ฝากเบอร์โทรให้หน่อยติดต่อพี่เลย
ครับ ครับติดต่อนะครับเบอร์บริษัทนะครับศูนย์
ครับ
สองครับ เจ็ด หนึ่ง แปด สาม เก้า สอง ศูนย์เก้า ครับวิทย์ออโต้สวิตอยู่พระรามเก้าครับ
ครับผมก็ยังไงนะฮะก็ฝากตรงนี้ด้วยว่าใครนะฮะสนใจเรื่องซุปเปอร์คาร์นะฮะแล้วก็รู้รายละเอียดเรื่องรถก็มาปรึกษาก่อนได้ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะ
ได้ครับแวะมาแวะมาชมก่อนมานะคุยก่อน
แค่มาแค่มาคุยแค่มากิน กาแฟ
ครับ
ร้อนๆก่อนก็ได้ที่นี่นะฮะแล้วก็
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
นะฮะแล้วก็โชว์รูมเขานี่ค่อนข้างแบบนี่ฮะมีศูนย์บริการครบมีรถให้ดูหลายคันหลายแบรนด์นะฮะที่นำเข้าเข้ามาตัวนี้เราจะเป็นรถรถเกป่ะฮะรถเกสามสอง
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเราเป็น
ส่วนมากจะเป็นรถเกสามสองนะฮะเพราะว่าไม่ใช่เป็นรถโชว์รูมนะฮะ
ใช่ครับนำเข้าอิสระ ครับแต่นำเข้าแบบถูกต้องนะครับ
อ่า
แบบสามสอง
เกสามสองนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณมากนะฮะแล้วที่มาให้ผมแบบได้รู้จักคำว่าเจ้าซุปเปอร์คาร์
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับยินดีครับ ครับ
Aventador คันนี้นะของน้อง
ครับ แอล พีเจ็ดร้อย น้องกาลิน
แอลพีเจ็ดร้อย น้องการินนะหนึ่งสี่สองอยากรู้นะว่ารถจะเป็นยังไงสไตล์ไหนก็ลองไปชมช่องน้องการินอีกทีนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณฝาก
ครับ ครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วาทำคลิปนะฮะแล้วขอบคุณพี่เหมยอีกรอบนะครับผม
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ